แม่น้ำจันทบุรีนะคะที่ไหลผ่านตัวเมืองจันทร์เต็มความจุแล้วค่ะ ชาวบ้านชุมชนริมน้ำจันทบูรตอนนี้ต่างเก็บของขึ้นที่สูง ขณะที่ทางสทนชได้ใช้รถโมบายวัดปริมาณน้ำยืนยันนะคะว่าเอ่อล้นค่ะ แต่ยังไม่มาก ระบบระบายลงทะเลมีประสิทธิภาพ ตอนนี้คุณสุนันทาบำรุงสวนผู้สื่อข่าวอยู่ในพื้นที่แล้วค่ะ
คุณผู้ชมคะสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีโดยเฉพาะในพื้นที่เขตอำเภอเมืองทางด้านฝั่งตะวันออกแม่น้ำจันทบุรีนะคะเต็มความจุที่ห้าร้อยลูกบาศก์เมตรไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทำให้สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยต้องปักธงแดงเพื่อให้ประชาชนเตรียมพร้อมขั้นสูงสุดค่ะขณะที่ก็มีอีกเส้นหนึ่งคือคลองภักดีรำไพนะคะที่จะแบ่งมวลน้ำออกไปพล่องออกสู่ทะเลให้เร็วที่สุดค่ะ เจ้าหน้าที่ที่กรมชลประทานจันทบุรีนะคะทำงานกันตลอดทั้งคืนเพื่อที่จะเร่งระบายน้ำในคลองภักดีรำไพโดยมีการเปิดประตูระบายน้ำทั้งหกบานพร้อมทั้งใช้ปั๊มสูบน้ำสิบเครื่องเพื่อที่จะช่วยระบายน้ำโดยน้ำนะคะไหลเข้ามาจากทางตอนบนของคลองภักดีรำไพอยู่ที่สี่ร้อยลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีและระบายออกสู่ปลายประตูระบายน้ำอยู่ที่สี่ร้อยเก้าสิบล้านลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเพื่อที่จะพร่องน้ำและเตรียมรับน้ำใหม่ที่จะไหลเข้ามาทางตอนบนนะคะและจากการสำรวจพื้นที่ก็พบว่าในพื้นที่เศรษฐกิจของชุมชนริมน้ำระดับน้ำของแม่น้ำจันทบุรีนั้นเริ่มปิ่มตลิ่งนะคะแต่ชาวบ้านก็ยังคงมั่นใจว่าจะไม่ท่วมหนัก
ส่วนของคนชุมชนริมน้ำครับมีความ วิตกกังวลไหมครับต่อน้ำฝนที่ตกลงมา
ไม่ไม่ค่ะอยู่ริมน้ำไม่ไม่ตกค่ะ
ครับ ตลอดเวลาที่ผ่านมาตั้งแต่มีคลองภักดีรำไพมาเป็นไงฮะน้ำเคยท่วมไหม
ไม่เคยท่วมเลย เรา
อืม
รัชกาลที่เก้าดีมาก
ครับ
ถ้าสมมุติว่าท่วมปุ๊บว่าคนริมน้ำก็เก็บไปได้นี่ยังไม่เก็บไปเลยค่ะ
อืมก็คือ ก็คือจากการที่เราสังเกตก็คือไม่น่ามีวิตกอะไร
ไม่น่าไม่น่าท่วม
ทั้งนี้ชลประทานจันทบุรีได้ให้ข้อมูลว่าแม้ว่าแม่น้ำจันทบุรีจะรับน้ำเต็มความจุแต่จากการตรวจสอบปริมาณฝนในตอนบนก็พบว่าเบาบางลงแล้วประกอบกับพ้นในช่วงของน้ำทะเลหนุนสูงในช่วงเช้าที่ผ่านมาก็ทำให้การระบายน้ำของคลองภักดีลำไพออกสู่ทะเลทำได้เร็วมากยิ่งขึ้นโดยในช่วงสามวันจากนี้นะคะก็จะเป็นช่วงที่ปริมาณฝนนั้นลดน้อยลงแต่ก็คาดการณ์ว่าปริมาณน้ำในคลองนะคะแล้วก็ในแม่น้ำจันทบุรีนั้นก็น่าที่จะลดลงไปมากเพื่อที่จะเตรียมรับกับมวลน้ำใหม่ที่จะมีฝนตกหนักในอีกระลอก ขณะที่นายธนโรจน์วรรัตน์ประเสริฐผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการน้ำแห่งชาติสทนชนะคะได้มาตั้งจุดรถโมบายเพื่อตรวจวัดปริมาณน้ำที่วัดจันทนารามอำเภอเมืองจันทบุรีริมแม่น้ำจันทบุรีหลังจากที่พบว่ามีฝนตกแช่นานอยู่ในพื้นที่ซึ่งล่าสุดนะคะแม่น้ำจันทบุรีก็เต็มความจุซึ่งการตั้งศูนย์ส่วนหน้าที่ระยองก่อนหน้านั้นก็ทำให้การสั่งการและบริหารจัดการ เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพโดยเชื่อว่าการบูรณาการทำงานร่วมกันจะทำให้รับมือได้อย่างแน่นอน
ณขณะนี้ปริมาณน้ำที่ลงมาที่จังหวัดจันทบุรีเนี่ยประมาณ แปดร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับเพราะฉะนั้นก็มีความเสี่ยงนะครับแล้วก็อีกสามวันข้างหน้าครับเรามีการคาดการณ์ต่อไปนะครับว่าก็จะมีฝนตกในห้วงสามวันข้างหน้าอีกประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย มิลลิเมตรก็จะมีปริมาณน้ำเข้ามาสมทบอีกลูกหนึ่ง นะครับ ครับก็อยากจะฝากนะครับว่าตอนนี้เนี่ยสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาตินะครับโดยในนามของศูนย์บริหารจัดการน้ำส่วนหน้านะครับก็ได้ลงมาสนับสนุนข้อมูลมาช่วยในการวิเคราะห์นะครับก็อยากจะฝากครับหน่วยงานทางท้องถิ่นหน่วยงานจังหวัดนะครับหรือหน่วยงานทางปภนะครับหรือหน่วยงานภาครัฐนะครับที่ต้องการให้เราร่วมบูรณาการแบบไหนนะครับต้องการให้เราประเมินวิเคราะห์สถานการณ์อย่างไรว่าน้ำจะขึ้นจะลงตรงจุดไหนอย่างไรเท่าไหร่นะครับนะครับอย่างนี้ครับเรายินดีที่จะนำเสนอนำเรียนไปทางท่านรองนายกเพื่อที่จะสั่งการไปยังกระทรวงต่างๆเพื่อมาช่วยกันบูรณาการครับ
คุณผู้ชมคะจากสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีนะคะและการบูรณาการร่วมกันของทุกหน่วยงานคาดว่าสถานการณ์จะดีขึ้นโดยเฉพาะเรื่องของการพร่องน้ำออกสู่ทะเลโดยโครงการชลประทานค่ะได้เปิดประตูระบายน้ำครบทั้งหมดนะคะถึงแม้ว่าจะมีมวลน้ำเข้ามาอยู่ที่ สี่ร้อย ลูกบาศก์มิลลิเมตรนะคะและระบายออกสู่ปลายคลองอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบ ก็ตามค่ะซึ่งต่อจากนี้คาดการณ์กันนะคะว่าปริมาณน้ำฝนจะเฉลี่ยอยู่ที่ สี่สิบถึงห้าสิบ มิลลิเมตรและอีกประมาณ สาม วันนะคะปริมาณฝนนั้นจะเพิ่มขึ้นประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตรแต่ว่าช่วงระหว่างรอนี้สามารถที่จะพร่องน้ำออกสู่ทะเลให้กลับเข้าสู่ภาวะปกติเพื่อรอฝนใหม่ได้สุนันทาบำรุงสวนทีมข่าว NBT ภาคกลางรายงานจากจังหวัดจันทบุรีค่ะ